สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูฉู่ฉี่ไข่ลูกเขยโหระพากรอบครับเป็นเมนูที่คิดขึ้นมาเล่นๆนะครับแต่ปรากฏว่าอร่อยมากๆเลยครับวันนี้เราจะทอดไข่แบบไข่ลูกเขยนะครับแล้วก็ราดด้วยน้ำซอสฉู่ฉี่ที่มีความหอมของเครื่องแกงแล้วก็มีรสชาติหวานเค็มกำลังดีเลยครับโรยด้วยโหระพากรอบเพิ่มความกรอบอร่อยแล้วก็เพิ่มความหอมไปด้วยนะครับเข้ากันแล้วก็ลงตัวอย่างสุดๆไปเลยครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับขั้นแรกเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นไข่ daddy ใช้เป็นไข่เป็ดห้าฟองครับต่อไปเป็นหมูสับหนึ่งร้อยกรัมพริกแกงเผ็ดหนึ่งช้อนโต๊ะกะทิหนึ่งร้อยมิลลิลิตรน้ำปลาสองช้อนโต๊ะน้ำเปล่าห้าช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะ ใบมะกรูดซอยหนึ่งช้อนโต๊ะพริกขี้หนูซอยหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชาแล้วก็ใบโหระพาประมาณหนึ่งถ้วยครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราก็จะมาต้มไข่เป็ดก่อนนะครับเราตั้งน้ำให้เดือดบุดๆนะครับพอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ไข่เป็ดลงไปต้มเลยครับ daddy จะต้มให้สุกเลยนะครับเราก็จะใช้เวลาต้มประมาณแปดนาทีครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้แบบยางมะตูมเราก็ใช้เวลาต้มประมาณ หกถึงเจ็ด นาทีครับพอไข่สุกแล้วเราก็นำมาแช่น้ำเปล่านะครับจากนั้นเราก็นำมาปอกเปลือกเลยครับ เพื่อนๆจะใช้ไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้นะครับแต่วันนี้ daddy ใช้เป็นไข่เป็ดนะครับเพราะว่าตัวไข่แดงของไข่เป็ดเนี่ยมันจะมันแล้วก็อร่อยมากๆเลยครับ พอเราปอกเปลือกเสร็จแล้วเราก็พักทิ้งไว้ก่อนนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะมาทอดโหระพากรอบกันนะครับเราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนครับพอน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่ใบโหระพาเนี่ยลงไปทอดเลยครับทอดไปเรื่อยๆจนใบโหระพาเนี่ยเริ่มเปลี่ยนสีแบบนี้แล้วเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับเดี๋ยวเราพักทิ้งไว้เนี่ยตัวใบโหระพามันก็จะกรอบแล้วก็ใสขึ้นมาเลยนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทอดไข่แบบไข่ลูกเขยนะครับเราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนจากนั้นเราก็ใส่ไข่ลงไปทอดไปเรื่อยๆนะครับกลิ้งไปกลิ้งมาจนไข่ด้านนอกเนี่ยมันเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันพักทิ้งไว้ให้เย็นครับขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำซอสฉู่ฉี่กันนะครับอย่างแรกเราใส่กะทิลงไปในกระทะจากนั้นเราก็ตั้งให้ร้อนนะครับพอกะทิร้อนแล้วเราก็ใส่หมูลงไปผัดกับกะทิให้หอมเลยครับ ผัดหมูไปเรื่อยๆจนหมูเนี่ยสุกเลยนะครับพอหมูสุกแล้วเราก็ใส่พริกแกงลงไปครับ จากนั้นเราก็ผัดหมูพริกแกงแล้วก็กะทิให้เข้ากันเลยครับ ผัดไปเรื่อยๆจนส่วนผสมทุกอย่างส่งกลิ่นหอมนะครับ พอทุกอย่างหอมได้ที่แล้วเราก็จะมาปรุงรสครับ อย่างแรกเราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปครับ ตามด้วย น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ผงปรุงรสครับ จากนั้นเราก็ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ พอทุกอย่างเข้ากันแล้วเราก็จะใส่พริกขี้หนูซอย แล้วก็ใบมะกรูดซอยลงไปครับ จากนั้นเราก็ผัดต่อไปอีกสักครู่หนึ่งนะครับ ให้น้ำซอสเนี่ยมันงวดลงแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เราก็ปิดไฟแล้วก็เตรียมนำไปราดกับไข่ลูกเขยได้เลยครับ ตัวไข่ลูกเขยเราก็จะนำมาผ่าครึ่งแบบนี้นะครับ เพื่อนๆจะผ่าสองหรือจะผ่าสี่ก็ได้นะครับ ตัวไข่เวลาเราไปทอดแล้วเนี่ยด้านนอกมันก็จะมีความหนึบๆนะครับ แล้วก็ด้านในก็จะนุ่มอร่อยครับ จากนั้นเราก็นำน้ำซอสฉู่ฉี่เนี่ยมาราดบนไข่ได้เลยครับ สุดท้ายเราก็จะโรยด้วยโหระพากรอบเพื่อเพิ่มความหอมแล้วก็เพิ่มความกรอบอร่อยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูฉู่ฉี่ไข่ลูกเขยโหระพากรอบครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะครับ แล้วก็อร่อยลงตัว มีความมันของไข่เป็ด แล้วก็มีความหอมของเครื่องแกง รสชาติหวานเค็มกำลังดีเลยนะครับ แถมมีโหระพากรอบโรยหน้าไปอีกนะครับ เป็นเมนูที่ทานเล่นๆก็ได้ เป็นกับแกล้มก็ได้ หรือจะเป็นกับข้าวก็อร่อยนะครับ เพื่อนๆลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ